โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะเข้าสู่กระบวนการหาอุปกรณ์ recycle นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องการนะครับก็คือ regulator เข้า ห้า โวลต์ออก สาม โวลต์ ยังไงก็ได้นะครับ output จะต้องออก สาม โวลต์เท่านั้น นะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไปใช้กับตัว เมนบอร์ด BenQ เมื่อกี้นะครับ ที่ว่าเราตรวจซ่อมเนาะ คราวนี้วิธีการสังเกต regulator เนี่ยนะครับ ที่มันอยู่ในวงจรเนี่ยนะครับ เราจะหายังไง อ่ะ อย่างนี้นะ อันนี้เป็นบอร์ดปรินเตอร์รุ่นเก่าแล้วล่ะนะครับ ยี่ห้อไหนก็ไม่รู้แหละนะครับปรินเตอร์เนี่ยแหละนะครับ คือสวรรค์เลย นะครับปรินเตอร์เนี่ยนะครับ หัวพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยครับ บางครั้งเนี่ยมันซ่อมไม่คุ้มเนาะ มันก็จะมีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับ พวก MOSFET นะครับเนี่ย regulator จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะเนี่ยนะครับ เป้าหมายที่เราต้องการนะครับเนี่ยแบบตัวนี้นะ regulator เนี่ย แต่ตัวที่เราต้องการเนี่ยนะครับ เพจตรงนี้นะครับ เพจตรงนี้นะ จะต้องเป็นไฟออกนะครับ ตัวที่เราต้องการนะตรงนี้จะต้องเป็นไฟออกเท่านั้น นะครับ เพราะอะไรนะครับ บอร์ดตัวเก่าเรา เพจมันคือไฟออก เราจะต้องหา regulator ที่เพจเป็นไฟออกให้ได้ แล้วไฟเข้าจะต้องเป็นตรงนี้ ถ้าไฟเข้าเข้าทางนี้เอาออกทางนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าเมนบอร์ดที่เราตรวจซ่อมเมื่อกี้นะครับ ไฟเข้ามันคือขานี้นะครับ นะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยไฟเข้าคือขาสามไฟออกคือขาสองหรือเพจตรงนี้ เราต้องการเข้าตรงนี้ออกตรงนี้เข้าห้าโวลต์ออกสามโวลต์อ่ะ เดี๋ยวเราไปหากันเลยนะครับ ground check โอเคนะครับ ขาหนึ่งจะต้องเป็น ground เท่านั้นตัว regulator ที่เราต้องการนะอ่ะ regulator ตัวนี้นะขาหนึ่งจะต้องเป็น ground เท่านั้นอ่ะอันนี้ขาหนึ่งเป็น ground ขาไฟออกใช่หรือเปล่าขาไฟเข้าใช่หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะแต่ขาหนึ่งเป็น ground เนี่ยมีแนวโน้มที่ดีแล้ว นะครับอ่ะขาหนึ่งเป็น ground ไหม อ่ะอันนี้ก็ขาหนึ่งเป็น ground ได้หมดเลยแต่ว่าเขาจะสเปค สามจุดสาม โวลต์หรือเปล่าไฟออกเนี่ยเราไม่รู้ นะครับเราจะใช้การป้อนไฟเข้ามาที่ห้าโวลต์เข้าขาสามนะครับ แล้วก็วัดที่ขาสองเนี่ยนะครับ อ่า ground ตรงไหนได้บ้างเนาะ ground อ่า ground ก็คีบอย่างนี้เลยครับเนี่ยผมคีบอย่างนี้เลยนะอ่า ground นะ อ่ามิเตอร์มานะครับมิเตอร์มา มิเตอร์จับอย่างนี้เลย จับกันอย่างนี้แหละ ได้ไหม ป้อนไฟกันสดๆอย่างนี้เลยครับอ่ะ อ่านี่นะไฟห้าโวลต์ เราจะป้อนไฟมาที่ขาสามนะครับแล้วก็รอวัดที่ขาสองดูว่าใช่หรือเปล่า นะครับอ่ะป้อนไฟเข้ามาห้าโวลต์นะครับไฟออกจะต้องออกสามโวลต์ อ่ะอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ออก หนึ่งจุดเจ็ด ตัวนี้เป็น regulator หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์นะครับ อ่าถ้าเรามีเวลาเราก็แกะตัวนี้ออกไปใส่ตัว ถุง เราก็เขียนไว้ที่ถุงนะครับ ในวัสดุ recycle เราเนี่ยนะครับ เข้า ห้า โวลต์ออก หนึ่งจุดเจ็ด หรือเขียนว่าเป็น regulator หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์ก็ได้นะครับอ่าอันนี้ไม่ไม่ใช่นะ อันนี้ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ เข้า ห้า ออก หนึ่งจุดเจ็ด นะอ่าตัวนี้บ้างล่ะ ตัวนี้นะครับอ่ะตัวนี้ก็ยัดเข้าขาสามนะครับอ่ะวัดที่ขาสองอ่าตัวนี้ได้ครับ เข้า ห้า โวลต์ออก สามจุดสอง นะครับ เนี่ยแหละครับ ตัวที่เราต้องการเลยนะครับ ขาหนึ่งเป็น ground ขาสอง สามโวลต์ สามจุดสาม ไฟเข้า ห้า โวลต์ออก สามจุดสาม นี่แหละตัวที่เราต้องการได้แล้ว อ่า ได้แล้วครับ นี่ครับ ไฟเข้า ห้า โวลต์ออก สามจุดสาม โวลต์ เห็นไหมครับ เห็นไหมอ่าไฟเข้า ห้า โวลต์นะครับ ดูดูมิเตอร์นะ ไฟเข้า ห้า ออก สามจุดสาม นะครับ เราใช้วิธีการแทงไฟนะครับ เพื่อเช็คกระแสออก เช็คแรงดันออกนะครับ ตัว regulator ในบอร์ดได้เลยก่อนที่ก่อนที่เราจะทำการใช้บัดกรีเอามันออกมานะครับ เราวัดหาขาในนั้นได้เลย ผมได้แล้วตัวนี้นะครับ มาแทนตัวนั้นได้อ่ะผมได้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมขอเวลาไปทำนะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ